สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาทำรองเท้าปีนต้นไม้นะครับ แล้วเหล็กตัวนี้ผมใช้เป็นเหล็กแกนในเครื่องตัดหญ้าครับ มันจะแข็งดี เอาเหล็กแล้วก็ตัดเหล็กกันเลยครับ นี่นะครับ เราก็เหลาประมาณนี้ แล้วก็ตัดเลยครับ ประมาณสักตัดประมาณสักสองนิ้ว ก็ประมาณนี้เราใช้อยู่สี่ตัวนะครับ ข้างหนึ่งแล้วก็ใช้อยู่สองตัว ก็เหลาประมาณนี้ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็สองเขี้ยวนะครับ เชื่อมอาจจะไม่ค่อยสวยครับ เพราะว่ามือใหม่ครับ ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่น็อตอยู่ข้างหนึ่งใส่อยู่สองตัวนะครับ ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะลองขึ้นให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะทดสอบรองเท้าปีนต้นไม้นะครับ